พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระมหานพพร ปุญฺญชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระธีรพัฒน์ กุลธีโล หัวหน้าสำนักงานประสานงานเครือข่ายภายในประเทศ มอบถุงยังชีพจำนวน 1,100 ถุง ประกอบด้วย ข้าวสาร 2,500 กิโลกรัม ปลากระป๋อง 7,700 กระป๋อง บะหมี่สำเร็จรูป 7,700 ซอง และได้รับการอุปถัมภ์จากบริษัทขนมปังโกเบรด จำกัด มอบขนมกว่า 2,000 ชิ้น รวมน้ำหนักทั้งสิ้นกว่า 4 ตัน เพื่อมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ เป็นสาธารณสงเคราะห์ ซึ่งจะนำส่งให้ถึงมือผู้ประสบภัย ผ่านเครือข่ายกัลยาณมิตร ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ต่อไปค่ะ ทั้งนี้เนื่องด้วยอุทกภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ครั้งนี้ เป็นผลกระทบจากพายุวิภา ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเป็นบริเวณกว้าง โดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบได้แก่ อำเภอปัว อำเภอทุ่งช้าง และอำเภอเชียงกลาง ซึ่งล้วนเป็นพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำน่าน ก่อนจะไหลผ่านเข้าสู่ตัวเมือง ในการนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้สั่งการให้ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ โดยโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย เร่งบรรจุถุงยังชีพ เพื่อเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือหากเกิดอุทกภัยในระลอก 2 พร้อมเน้นย้ำให้ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในพื้นที่ประสบภัย เร่งให้ความช่วยเหลือแก่พระภิกษุและประชาชนต่อไปค่ะ